ก็มีน้องๆถามกันมาเยอะนะครับว่า โอ้กินไอติมไปเสียงหวานเลย เราจะหารูบี้จากไหนมาเปิด Gacha หาจากไหนได้เยอะๆหาจากไหนได้บ้าง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ LINE Rangers โอเคอย่างแรกครับแจกฟรีรายวันครับ อันนี้ครบ7วันได้10รูบี้เอง อันนี้ครับอันนี้ก็ส่วนที่แจกฟรีครับ อันนี้แจกกบครับถ้าพรุ่งนี้ล็อกอินเข้ามาพี่ก็จะได้10รูบี้ครับ ต่อไป พี่อาจจะลืมได้นะก็ อ่านมาเพิ่มเติมกันทีหลังได้อาจจะเพิ่มเติมที่ใต้คลิป ต่อไปเลเวลครับ ทุกครั้งที่เรา level up ครับเราก็จะได้รูบี้เหมือนกันครับ จากเท่าไหร่อะขั้นต่ำ3หรือเปล่าจาก เลเวลต่ำ ระดับล่างสุด แล้วระดับ master รู้สึกจะได้5 super master นี่ได้7ครับต่อ1เลเวลที่เราขึ้นไปครับ เลเวลแล้วดูจากนี่ครับ collect ครับ collect นี่สำคัญเยอะเลยครับอันนี้ก่อน special เก็บครบ6ตัวแค่เปิดเคยเปิดได้นี่ก็ เนี่ยจะได้รูบี้ตรงนี้เหมือนกันพี่เก็บไปเก็บหมดแล้วล่ะขาดอีก1ตัว ซึ่งก็ไม่อยากได้เหมือนกัน เพ <laughs> ราะมันเป็นตัว5ดาวไม่อยากได้มาเพิ่มละ แต่ถ้าได้มาพี่ก็จะได้อีก5รูบี้ครับนี่ครับกดรับตรงนี้ ยอดเยี่ยมเลย ต่อไปตรงนี้ครับตรงนี้ได้เยอะเพียบเลยครับ ทำตัวละครให้เป็น master หรือ super master ครับเราจะได้ตัวละ5รูบี้ครับ นี่ฮะไอ้พวกตัวลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยตัวไหนพอล่าเก็บได้ล่าเลยครับ แต่ก็จะเปลืองขนนกหน่อยนะสำหรับ ช่วงนี้นี่ฮะ ถ้าทำเป็น super master เมื่อไหร่เราจะได้5รูบี้ครับ เนี่ยพี่ได้ตรงนี้เยอะแยะเลยล่ะ กี่ตัวน้องนับไปดิ ตัวละ5ใช่ป่ะ ปึ๊บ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 25 30 35บวกไปแล้วกันครับ ซึ่งจริงพวกดาวน้อยๆมันทำไม่ยากหรอกครับ ส่วนพวกดาวเยอะๆเก่งๆก็จะทำเฉพาะตัวที่เราจะใช้ครับ แต่พวกดาวน้อยๆนี่เอามา ปั๊ม รูบี้ได้เลย ได้เพียบเลยล่ะ แต่เนี่ยพี่ต้องเปิดตั้งแต่6ดาวไง ก็โอเคครับ complete ไปได้5รูบี้มา แต่อันนี้ยังไม่ได้ครับไม่มีโอกาสได้ทำ master เลย เปลืองของครับ นี่ครับรูบี้ตัวนี้อย่าลืมนะครับเข้ามาเก็บได้ทั้ง Ranger ทั้ง Special ครับกดรับตรงนี้ได้ ต่อไปจากไหนแจกฟรีรายวันไปแล้ว จากเลเวลไปแล้ว collect ไปแล้วสะสม นี่ครับ invite friend ครับ stop ปั๊บ นี่ครับจากอีเวนต์เชิญเพื่อนครับ ก็ จะหา ID เปล่าพี่ก็แนะนำพวก ID เปล่ามากกว่านะ search เอา LINE ID เปล่า สะกดให้ถูกด้วยล่ะ นี่ครับชวนครบกี่คนได้กี่รูบี้ครับส่วนนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่พี่ชวนแค่50นะแค่เกียรติอัดเยอะแยะรอลบด้วยซ้ำ6ดาวนี้ถ้าตัวเก่งพี่ก็จะทำอ่ะแต่นี่ก็ดูเฉยๆยังมีให้จับด้วยแถมจับไม่ได้ด้วยก็ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกัน จากไหนละแจกฟรีเลเวล collect friend อัปเกรดก็จะช่วยไม่มี อันนี้ก็อาจจะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆอะครับ ไม่ขึ้นด้วย คือบางทีอาจจะมีกรอกรหัสอะไรพวกนี้อันนั้นคุกกี้รันเนี่ยวะ ฉลองครบรอบกี่ร้อยกี่ร้อยคนเงี้ยมันก็จะมีแจกเหมือนกันอีกส่วนหนึ่ง ต่อไปอะไรดี stop แป๊บ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Battle Mode ครับ นี่ครับรางวัลตรงนี้ นับจากอันดับ global นะครับไม่ใช่อันดับ friend นะครับ global global เท่านั้นครับ อันดับโลกคือ rank ตรงเนี้ยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ ยังไม่ได้ลงเลย นี่ครับ ขั้นต่ำลงเล่นอย่างน้อย1ครั้งนะครับ จะแพ้จะชนะก็แล้วแต่ต้องลงเล่นอย่างน้อย1ครั้งจะได้สัปดาห์ละ20รูบี้ครับ แจกเมื่อจัดรางวัลครบเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย time remain จบเมื่อไหร่ก็แจกเมื่อนั้นนะ และเอาไว้สำหรับน้องที่เก่งพอแล้วนะทีมพร้อมแล้วทีมหลักทีมรองครบแล้ว มีตัวชิลโล่สีดาวแล้วมีตัวรอนแล้วอะไรพวกเนี้ย ขั้นต่ำควรจะประมาณนั้นครับถึงจะมาเล่นถ้าจะเอาอันดับมากกว่า20รูบี้เนี่ย ที่สำคัญในส่วนนี้เราต้องจ่ายค่าไอเทมเวลาสู้นะครับ เพราะถ้าเราไม่สู้เลยยืนให้เขาต่อยมันก็แพ้นั่นแหละ คือถ้าไม่พร้อมขนาดนั้นก็เอาแค่20รูบี้พอครับ เราไปเล่นเก็บเงินใน Endless Mode นะครับหมดไม่รู้จบแทน คือถ้ายังไม่พร้อมอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ โอเค ต่อไปก็จะ Special Stage ด่านใหม่ครับ อันนี้ต้องแลกมากับขนนกครับ กดอันล่างๆอันบนไม่มีหวัง นี่ครับแจกรูบี้ด้วย ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง1+1นะครับ จับ1ได้ถึง2จับ1แจกอีก1ครับ จนกว่าจะมีด่านพิเศษใหม่มา แต่ต้องจ่ายทีละ3คนนกครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงครับเป็นส่วนที่หาได้เหมือนกัน โอเคครบยังว่า สรุปกันอีกทีครับส่วนไหนที่เราได้บ้าง จากแจกฟรีรายวันนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แจกทุกวันนะช่วงนี้แจกสัปดาห์ละ10 เม็ดเองครับ แล้วก็พวก แจกฟรีเมื่อเขาอยากแจกก็มี อันนี้ก็แล้วแต่เขาอยากแจกครับ ต่อไปก็เลเวลอัพครับได้ครับ3 5 7น่าจะประมาณนี้นะครับ เลเวลอัพระดับธรรมดาระดับ master และ super master ก็จะได้ ruby ต่างๆกันไปครับ จากเชิญเพื่อนครับ Invite นี่ครับก็ได้เหมือนกัน มีรางวัล Invite Event อะไรพวกนี้ แต่อันนี้ก็ได้แค่ครั้งเดียวก็จบไป ก็จาก Collect ครับสมุดสะสมครับ Ranger ทำให้เป็น Master หรือ Super Master ซะ เราจะได้5 Ruby ครับกดรับได้ และจากสมุดสะสม Special นี่ครับ เก็บให้ครบ6ตัวต่อ1หน้าครับเราก็จะได้รับอีก5 Ruby ครับ แล้วก็จาก Special Stage และ Battle Mode ครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะเช็คอีกรอบแป๊บ โอเคแล้วครับพี่ก็ว่าน่าจะครบหมดทุกอย่างแล้วแหละ ที่พอจะหาได้มาอย่างฟรี ต่อไปก็เป็นการแนะนำเรื่องเปิด Gacha นะครับ สักครู่ เอาละครับแนะนำเรื่องการเปิด Gacha นะครับ คือแล้วแต่น้องๆจะชอบก็ได้ คือพี่คิดแบบเอากำไรขาดทุนแล้วกันนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องดวง5+1ครับกับเปิดทีละ1นะครับ ทั้งหมด150 รูบี้ครับ ถ้าเปิดทีละตัวก็คือ เปิด5ตัวจะใช้ทั้งหมด150 รูบี้เท่ากันครับ แต่ถ้าน้องเปิดแบบ5+1รวดเดียวเลยก็คือน้องได้ฟรีมาอีก1ตัวครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย คือถ้าน้องคิดว่าน้องเปิดทีละตัวแล้วได้ตัวดีกว่าก็ แล้วแต่น้องครับ พี่ไม่บังคับฝืนใจอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าน้องคิดว่าเป็นคน ไม่ได้พึ่งดวงอะไรตรงนี้แบบพี่ก็ แนะนำ5+1ครับ ก็ถ้าน้องเปิดอันนี้ทีละตัวน้องจะได้7ดาวทั้งหมด5ตัวครับถ้าน้องโชคดีมากๆแต่ถ้าน้องเปิดทีละแพ็คเนี่ยน้องจะได้7ดาวทั้งหมด6ตัวครับ ถ้าน้องโชคดีมากๆ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบ ความชอบก็คือจะเปิดอะไรก็ได้ แต่ถ้าคิดแบบกำไรขาดทุนก็คือ5+1คุ้มกว่าครับ ก็จะแนะนำให้เปิด5+1มากกว่า โอเคนะครับอย่างน้อยก็ได้เพิ่มไป1ตัวถึงจะเป็นตัวกากาก็เอ้ยตัวเจ๋งๆดิ ตัวเจ๋งๆตัวเจ๋งๆครับเราต้องพูดให้เพราะๆโอเคครับแนะนำกันไปแล้ว และตั๋วพวกนี้ครับ มีค่าประมาณ10รูบี้นะครับ ไม่ใช่1ตั๋วเปิดได้1อย่างนะ เปิดได้1ครั้งไม่ใช่นะ1ตั๋วมีค่า10รูบี้ครับ ถ้ามี2ตั๋วก็เปิดได้แค่นี้ มี3ตั๋วเปิดตรงนี้ได้ครับ ซึ่งไม่ค่อยแจกแล้วด้วยครับ โอเค สรุปสุดท้ายครับ จากไหนบ้างจากแจกฟรีรายสัปดาห์ครับไม่ใช่รายวันแล้ว แล้วก็แจกฟรีเมื่อมีกิจกรรมพิเศษพิเศษต่างๆครับ ครบรอบกี่ปีกี่ปีก็ว่าไปครบรอบกี่ล้านดาวน์โหลดก็ว่าไป อันนั้นก็จะมีแจกรูบี้เหมือนกัน ต่อไปก็แจกเลเวลครับ อาจจะเป็น3 5 และ 7 นะพี่ก็จำอันนี้ไม่ได้แล้วเลยมานานแล้วแต่ล่าสุดพี่ได้7นะจากขึ้นตอน99เนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นพี่รู้สึกว่าพี่ได้แค่5ถึงจะเป็นระดับ master ก็เถอะ และต่อไปก็จาก friend ครับ invite friend ครับเชิญเพื่อนนี่ครับ อันนี้ก็กิจกรรมครั้งเดียวจบครับ ต้องรอให้เขารีใหม่อีกรอบ แล้วก็ collect ครับ อันเนี้ยได้กันมโหฬารเป็นกอบเป็นกำครับ แต่ก็ ต้องเปลืองขนนกล่านิดนึงครับก็แลกกันเอาแล้วกัน ก็ล่าเฉพาะตัวที่ใช้ก็ได้ครับตัวที่พี่เคยแนะนำทั้งหลายนั่นแหละ แล้วก็จาก special นะครับสะสมครบทุกตัวก็ได้ไป แค่เปิดได้ก็พอครับ ก็ได้รับหน้าละ5รูบี้ จากฟรีเลเวล เชิญเพื่อน สะสม แล้วก็ Battle Mode ครับอันดับใน Battle Mode อย่างน้อยลงเล่น1ครั้งครับถ้ายังไม่เก่ง แล้วก็จาก Special Stage ด่านใหม่ครับที่แจก1+1นั้นคือ10 รูบี้เนี่ย เปิดถ้าก็ต้องใช้ดวงแล้วนะเพื่อจับให้ได้ โอเคจบแค่นี้แล้วครับก็ มีแค่นี้แหละมันไม่มีการโกงอย่างอื่นหรอก <laughs> นี่วิธีที่แบบคนปกติเขาทำกัน คือถ้าน้องจะไปเสี่ยงโกงนี่ไม่เกี่ยวกับพี่นะครับไอ้เว็บปั๊มรูบี้อะไรพวกนั้นน่ะ มันคือเว็บมันยังโกงเกมเลย มันโกงเงินน้องได้อยู่แล้วล่ะครับ เตือนไว้แล้วนะ เกมมันยังโกงเลย แล้วน้องเป็นใครอ่ะ มันโกงได้อยู่แล้วครับ ถึงมันจะไม่โกง ถึงมันจะให้มาจริงๆครับ เมื่อทางเกมตรวจได้ครับ มันก็แบน ID น้องครับ เกมมันไม่ยอมอยู่แล้ว คือถ้าเขาเอาจริงเอาจังเขาฟ้องได้เลยนะครับ ฟ้องร้องอ่ะ ติดคุกอ่ะ ทำได้นะ คือน้องก็คือข้อหาก็คือ ฉ้อฉลเลย งงอีกฉ้อฉลแปลว่าอะไร ขโมยอ่ะ ไปขโมยของเขาอ่ะ แต่เขาไม่ทำอ่ะ เขาก็จบแค่แบน ID พอนั่นแหละ ก็อย่าไปเสี่ยงกับทางไม่ดีนะครับ เอาทางปกติของเรานี่แหละ อย่าง Battle Mode ครับ ได้ทุกสัปดาห์ครับ ก็พยายามอัพตัวเองขึ้นไป คือถ้าแบบเราอยากได้จริงๆนะ ส่วนใหญ่พี่ก็จะเติมนำไปก่อนครับ คือเป็นทุนให้เพื่อให้เราได้ตัวดีๆมาสู้ และหลังจากนั้นมันก็จะลอยตัวครับ คือคนที่เก่งๆอ่ะเขาก็อาจจะได้อาทิตย์ละ300ไปเลยก็ได้ก็มี ก็ได้เปิดเล่นทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นี่แหละครับ ก็มีเหมือนกัน ส่วนเราก็เอาพอสมควรแล้วครับ ไม่เหนื่อยมาก โอเค จบแค่นี้นะครับ ขอให้สนุกกับการหารูบี้ฟรี สวัสดีครับ